พี่จอร์จครับทำอะไรอยู่ครับพี่เนี่ย
ที่วัดสายลำโพงอยู่
พอดีผมเห็นพี่จอร์จน่ะบอกว่าถ้าเกิดมีคน inbox มาขอให้ตีราคาให้หน่อยอย่างเงี้ยบางทีพี่จอร์จบอกว่าอาจจะตีราคาไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้รู้สเปคหรือว่าของจริงอะไรเงี้ยพี่
เคสแบบนี้มีเยอะครับไม่ว่าจะเป็นอยากเดินสายลำโพงใหม่ทั้งคันอยากทำระบบใหม่อยากจะ damp รถอย่างเงี้ยครับไอการที่เราจะตอบเนี่ยเราต้องรู้ก่อนยิ่งไม่ได้เห็นหน้ากันเนาะในออนไลน์เนี่ยมันต้องแม่นถ้าผมไม่แน่ใจเนี่ยผมจะไม่ตอบเลยผมจะบอกว่าโอเคครับเดี๋ยวดูให้ดูสเปคดูอะไรเนี่ยให้มันแน่นอนอย่างเรื่องสายหลายๆคันเนี่ยจุดติดตั้งอ่ะมันไม่เหมือนกันเพราะนั้นเราต้องรู้ก่อนคร่าวๆว่ารถเนี่ยมันเป็นรถอะไรตำแหน่งติดตั้งอยู่ตรงไหนจะใช้เท่าไรจะใช้อะไรบ้างอย่าง damp เนี่ยมันก็มีขนาดของมันเนาะแล้วก็ต้องหาพื้นที่ก่อนแล้ว damp เราเนี่ยเราจะใช้ตัวไหนบ้างมันกี่ตารางนิ้วแล้วก็มาแปลงให้มันได้เป็นตารางฟุตมันก็จะได้ข้อมูลที่แม่น
พอมันแบบอาจจะเกินมาหรือว่าไม่พอดีเนี่ยพี่จอร์จก็มองว่ามันดูไม่โอเคสำหรับลูกค้าใช่ไหม
ใช่มันดูไม่โอเคกับลูกค้าบางคนเนี่ยผมถามไว้ก่อนเดี๋ยวอีกสักปลายปีลอยกระทงสงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ยมาเขาจะเตรียมของเขาพอดีแต่เราเนี่ยไปตอบส่งเดชอย่างเงี้ยมันมี2อย่างแหละ1บอกให้เขาเพิ่มเขาไม่ได้เตรียมเผื่อเขาเตรียมพอดีมันก็ไม่โอเคละ2ไม่ไปบอกเขาไปหมกไปลดสเปคเขาผมว่าไม่โอเคเพราะนั้นเนี่ยถ้าตอบเนี่ยต้องแม่นเราไม่เอาคร่าวๆเราไม่เอาน่าจะส่วนใหญ่ผมก็จะถ้าไม่รู้ยังไม่ตอบหาข้อมูลก่อน
ที่พูดถึงว่าขอวัดก่อนเนี่ยเป็นแบบไหน
ปกติทั่วๆไปเขาก็ใช้แค่ตลับเมตรเนาะอันนี้ผมใช้เป็นสายวัดอย่างนี้เลยอย่างนี้มันอ่อนไงสายลำโพงเนี่ยอ้าวมุดแอมอยู่ใต้เบาะเนาะแล้วก็วัดไปมันจะเผื่อเข้ามาตรงประตูเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับเนี่ยคือมันแล้วแต่ระบบแล้วแต่ system ของเขาด้วยผมเองที่เป็นร้านค้าทั้งลูกค้าเองที่เป็นผู้ใช้บริการเนี่ยเอาชัวร์ดีกว่าใจเย็นนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่ทักมาเนาะแล้วเราไม่ได้บอกอย่างที่บอกว่าจุดติดตั้งไม่เหมือนกันรถไม่เหมือนกันความต้องการการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะนั้นคุณต้องบอกก่อนว่าลูกค้าต้องการยังไงอย่างเงี้ยฮะถ้าได้วัดได้ลองเนาะได้หาข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะได้เรื่องความเป๊ะนะครับถ้าผมบอกราคานั้นก็คือราคานั้นแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ